ครับผมสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับก็เปิดตัวด้วย ลักษณะของลูกพันธุ์ปลาเวียนนะครับที่ได้จากการเพาะขยายพันธุ์นะครับซึ่งเป็นลูกปลาที่อายุประมาณเจ็ดวันนะครับที่เราเห็นในภาพครับ ภายหลังจากที่ เราได้ดำเนินการนะครับเพาะขยายพันธุ์ปลาเวียนนะครับโดยใช้ วิธีการผสมพันธุ์ก็คือรีดไข่ออกมาผสมกับน้ำเชื้อภายนอกนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องเรียนชี้แจงทุกท่านก่อนนะครับว่าเนื่องมาจากว่า ครั้งแรกนะครับที่เราได้ เพาะขยายพันธุ์คือ คือเราได้ปลาเพศผู้ที่มีอายุสิบเจ็ดปีนะครับซึ่งเราเองก็ ไม่ได้คาดหวังนะครับว่าการผสม เทียมปลาเวียนภายในรอบนี้จะได้ไข่ กี่เปอร์เซ็นต์อันนี้คือเราเราไม่สามารถคาดการณ์ได้นะครับผม ก็เดี๋ยวก็ต้องไปรับดูรับชมปัญหาและก็อุปสรรคนะครับเกี่ยวกับการทำงานในครั้งนี้นะครับ ก็ตอนนี้เรากำลังเดินทางมาจากตัวจังหวัดน่านนะครับมายังตัวบ้านนาขวางนะครับซึ่งเป็นจุดที่ เราทำกิจกรรมการเพาะขยายพันธุ์นะครับบ้านนาขวางก็คืออยู่ในพื้นที่ตำบลบ่อเกลือใต้นะครับอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนะครับผมก็การเดินทางก็สะดวกสบายครับเพียงแต่ว่ามันเป็นเส้นทางภูเขานะครับอาจจะต้องอาศัยความ ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเนื่องมาจากว่ามันเป็นช่วงฤดูฝนนะครับ แล้วก็เส้นทาง ก็อาจจะแคบนิดหนึ่งนะครับก็ ระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะครับถ้า เกษตรกรท่านใดที่อยากจะมาเยี่ยมชมนะครับการเลี้ยงปลาเวียนในพื้นที่อำเภอบ่อเกลือใต้นะครับผม อ่าตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงนะครับแล้วก็ สิ่งแรกที่ต้องทำนะครับก็คือต้องตรวจสอบก่อนนะครับว่า อ่า มันผสมติดหรือเปล่านะครับเพราะว่า ความคาดหวังนะครับกับตัวปลาเพศผู้ที่อายุค่อนข้างมากเนี่ยมันไม่ ไม่สามารถคาดหวังได้นะครับผม เริ่มต้นนะครับผมก็เริ่มที่จะนะครับ ตรวจเช็คก่อนนะครับอันนี้เพอมันเป็นวันที่สองนะครับวันที่สองของการ เราเริ่มเห็นนะครับเริ่มเห็นลูกตาปลานะครับคือมันเป็นจุดออกดำๆนะครับ ในฟองไข่ปลานะครับ ไอ้ที่ท่านเห็นเป็น เป็นสีออก แดงๆนะครับอันนั้นคือตะกอนที่มากับน้ำนะครับ ซึ่งถามว่าตะกอนที่มากับน้ำมันมีผลกระทบกับการฟักของตัวปลาหรือเปล่าอันนี้นะครับผมตอบเลยครับว่าไม่มีผลนะครับ เพราะปลากลุ่มนี้ส่วนใหญ่นะครับเวลาเขามีกิจกรรมการ ผสมพันธุ์กันในธรรมชาตินะครับตัวปลาเพศเมียนะครับมันจะเอาหางนะครับตีหาดหินนะครับคือตีหินนะครับให้เป็นร่องก่อนนะครับเสร็จแล้วจากนั้นนะครับก็ตัวผู้จะเข้ามานะครับ ตัวเมียก็จะฉีดไข่นี่นะครับ ไป ลงในดินครับแล้วก็จะเอาหางตะกุยครับคือปิดคือ
มัน
ปกคลุมไข่ไว้นะครับ
มันต้องแก้วครับ
เพื่อหลีกเลี่ยงนะครับการถูก
นี่มันไปถาม
กลุ่มปลานักล่าขนาดเล็กนะครับเช่นพวกปลาซิว นะครับแล้วก็ปลาหนามนะครับแล้วก็มีกลุ่มปลาอีกหลายชนิดนะครับที่จะมาไล่กินไข่เขา
อันนี้ขอ
นะครับงั้นตัวเมียก็เลยใช้วิธีการนะครับเอาหางนี่ก็คือปัดนะครับ อย่าลืมว่าปลาเวียนเนี่ยเวลาเขา ขึ้นมาผสมพันธุ์วางไข่นะครับเขาไม่ได้มาเป็นคู่นะครับเขามาที่หนึ่งก็คือ เป็นฝูงนะครับฝูงหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบตัวขึ้นไปนะครับซึ่งการเกิดปรากฏการณ์ตัวนี้พวกผมเองก็ กำลังตามเพื่อนำ ตัว
เสียนะ
ภาพหรือคลิปวิดีโอมาให้ทุกท่านรับชมรับฟังนะครับ
บ่อนี้น้ำเชื้อเยอะกว่า
คล้ายๆกับกลุ่มการเกิดปรากฏการณ์ปลากองนะครับคือ
ดำเนี่ยขนาดนี้มันน่าจะเสียง่าย
ปลากองมันเป็นปรากฏการณ์ที่กลุ่มปลาปีกแดงนะครับมันขึ้นมาผสมพันธุ์วางไข่นะครับลักษณะคล้ายๆกันเลยครับ
มันมันเหมือนกับฟักเป็นตัวแล้วน่ะ นั่นน่ะ
มันจะฟักเป็นตัวแต่มันไป
ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ
นี่กะ
พอไข่ไข่ตัวนี้ครับไข่มันจะ
มันเหมือนฟักเป็นตัวใช่ไหม
ถูก ตะกอนน้ำนะครับคือตะกอนดินนะครับปกคลุมไปหมดเลยแต่มันไม่มีผลกับ
ดูดีๆมัน
การ
เหมือน
ปฏิสนธิหรือการฟักออกมาเป็นตัวของของตัวลูกปลานะครับ เนื่องเนื่องจากตัว เซลล์ไข่ปลาเวียนนะครับค่อนข้างจะมีเม็ดประมาณสองมิลลิเมตรนะครับสองมิลลิลิตรนะครับซึ่งใหญ่กว่าปลาพลวงหินประมาณสองเท่านะครับอันนี้เราก็ตรวจเช็คนะครับปรากฏว่ามันก็ผสมติดนะครับแต่แต่ว่าก็ต้องรอดูก่อนนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าจะมีการผสมติดนะครับแต่ก็ ก็อาจจะไม่รอดอีกนะครับซึ่งซึ่งเราเคยเจอกลุ่มปลาที่ ที่ใช้เพศผู้นะครับเพศผู้เป็น เป็นพ่อพันธุ์เพศผู้ที่มีอายุมากนะครับมาเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับมาเป็นพ่อพันธุ์นะครับก็
จะเอาเข้าเข้าไป
ค่อนข้างที่จะ
มองไม่เห็น
มีปัญหาและอุปสรรคเยอะนะครับเนื่องจากผมผมมองว่าตัวเซลล์
แสง
มันก็มีจุดดำๆนั่นนะอาจารย์
สืบพันธุ์เนี่ย อาจจะอ่อนแอนะครับอาจจะอ่อนแอคือคือปลามีการแบ่งเซลล์ถึงจุดหนึ่งแล้วก็พอสุดท้ายก็คือ
ตัวแล้วนะ ได้แล้ว ถ้าน้ำเชื่อผล
ไข่เสียโดยที่ว่าไม่ทราบสาเหตุนะครับ
มันมีตัวอยู่ครับด้านในครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ฝนตกต่อเนื่องกันมา
อันนั้นน่ะ
เกือบ
นี่อาจารย์
สิบกว่าวันแล้วครับจังหวัดน่านนะครับก็สิ่งที่จะตามมานะครับ กับการทำการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำก็คือเกิดรา อ่านะครับเกิดเชื้อราขึ้นนะครับก็คือราขาวถ้าราขาวลงบ่อใดบ่อหนึ่งนะครับก็คือบ่อนั้นก็คือ ก็ต้องล้างบ่อทิ้งหมดนะครับ อ่าอันนี้คือเราเองก็ไม่อยากจะไปส่งเสริมให้เกษตรกรใช้กลุ่มยาครับก็คือแต่ก็มีวิธีการได้บ้างครับก็คืออย่างเช่นว่า
ไล่ฝั่งนู้นก่อน ปัดปัดเท้านำก่อน
อาอาจจะแช่ด่างทับทิมก่อนนะครับแช่ด่างทับทิมก่อนแล้วก็ค่อยค่อยเอาไข่ไปลงนะครับแต่ว่าแต่เราเองก็อยากจะทำ
เท้าเท้าปัด ฉีดมาฝั่งนี้ฉีดมาฝั่งนี้
อ่าให้มันเป็น ธรรมชาติจริงๆครับไม่อยากเอาสารเคมีเข้ามาปนเปื้อนกับกิจกรรม
ฉีดลงต่ำต่ำเลยเออฉีด
ส่วนนี้นะครับเนื่องมาจากว่ามันเป็นกลุ่มปลาต้นน้ำนะครับแล้วก็
ฉีดมาฝั่งนี้ฉีดมาฝั่งนี้ก่อนนะ ฉีดให้ให้ให้
ส่วนใหญ่ปลากลุ่มนี้นะครับเกษตรกรเขานิยมเอาไปทำลาบปลาก็คือลาบดิบนี่แหละครับ
ไข่ไข่มันอยู่นี่ไข่
ซึ่ง ถ้ามันมีการปนเปื้อนของเคมีภัณฑ์ต่างๆเข้าไปเนี่ยซึ่งมันก็มีผลกระทบกับตัว
ไม่เป็นไร ผลเอาไอ้ตัวชามชามฝั่งนั้น
ผู้บริโภคปลาในพื้นที่โดยตรงนะครับเราก็เลยไม่ส่งเสริมนะครับไม่คือไม่ได้ไม่แนะนำดีกว่าครับไม่แนะนำให้ใช้ยาดีกว่าแต่ก็ใช้วิธีการคือ
ไข่นี่เห็นไหมเนี่ย
พอครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับก็คือใช้สายยางน้ำเนี่ยแหละครับ ฉีดไล่นะครับฉีดไล่คือฉีดพริกไข่เขานะครับฉีดพริกไข่เขาเพราะว่า
โอ้อันนี้ราคาดีแล้วคุณ
ถึงแม้ว่าเราจะกรองอะไรก็ดีครับแต่ว่าไอตัวตะกอนที่มันมากับน้ำมันมีขนาดเล็กมากนะครับมันมีขนาดค่อนข้างเล็กแล้วก็เป็นตะกอนหิน
ต้อง เริ่ม เริ่มฉีดจากท่อระบายน้ำมาเลย คือแบบนี้เนี่ยไข่มันกองอยู่ข้างหน้า
นะครับเป็นเป็นตะกอนหินที่เกิดจากการ
ไม่ใช่ฉีดฉีดมานี่เดี๋ยวฉีดตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กระแสน้ำมันทำให้เกิดตะกอนนะครับซึ่งเราก็พยายามกรองแล้วแต่ไม่ออกนะครับ
ไอ
ก็
เออฉีดมาฝั่งนี้ไล่มาเลยไล่ไล่ตรงปากท่อมาเลย
วิธีแก้คือใช้น้ำนะครับไปฉีด ฉีดพริกไข่นะครับพริกไข่ไปมานะครับเพื่อให้
เออคือจะให้ตะกอนไปฝั่งนู้นไง
อ่า
ไข่แต่ไข่มันอยู่ตรงนี้หมดอะ
ให้ไข่ได้รับออกซิเจนเต็มที่นะครับส่วนน้ำคือเราก็เปิดนะครับเปิด โฟลว์ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับก็คือเปิดไม่ไม่ไม่มีการปิดนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นน้ำประปาภูเขาครับมันไม่มีต้นทุนอยู่แล้ว
แล้วไข่มันก็ได้อยู่
นะครับเราก็เปิดให้น้ำมัน
เหมือนเดิม
มันโฟลว์ผ่านบ่อนะครับตลอดเวลานะครับ
ตรงไหน
เพียงแต่ว่า
แต่ว่าแต่ว่าไข่
ครบยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับก็ต้องเข้ามา
เออ
ฉีดพริกไข่แล้วก็
ไม่ให้ให้เราฉีดนี้ก่อนไงเดี๋ยวอาจารย์จะให้ฉีดท่อระบายน้ำดีไล่ตะกอนเสร็จ
กวาดตะกอนออกให้หมดนะครับ ทำ ทำอยู่ เช่นนี้ครับประมาณ
แต่ถ้าไข่มันอยู่เนี่ยไข่เนี่ยอยู่
ห้าวันนะครับเพราะว่ากว่าลูกไข่มันจะ
ฉีดมาเลยฉีดมาเลยเออ
ฟักออกมาเป็นตัวนะครับก็ประมาณเก้าสิบหกชั่วโมงนะครับแล้วก็ ยกเสกเนี่ยกว่ามันจะหมดอีกก็ใช้เวลาประมาณห้าวันนะครับซึ่งมีพัฒนาการค่อนข้างช้ามากนะครับปลากลุ่ม
คือถ้าได้ได้ล้างอย่างเงี้ย ไม่เสียหรอก
ปลาผมพบ
แค่ได้แค่นี้คือมัน
ในส่วนของปลาพลวงหินกับปลาเวียนนะครับที่ที่เราทดลองมานะครับที่มีพัฒนาการค่อนข้างช้า
ให้มันจะเป็นไข่
ส่วนกลุ่มปลาตัวอื่นนะครับอย่างเช่นกลุ่มปลาเลียหินนะครับก็คือ ภายในเวลาแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับก็ฟักออกมาเป็นตัวหมดแล้วนะครับแล้วก็ ไข่แดงก็เริ่มยุบนะครับภายในสี่สิบแปดชั่วโมงก็คือหมดแล้วนะครับแต่ในขณะที่กลุ่มปลาพวกนี้ครับคือคือถ้าเกิดท่านสังเกตนะครับตั้งแต่เริ่มต้นคลิปนะครับ
เสียว่าไข่วะ
ท่านจะเห็นว่าลักษณะถุงไข่แดงเขาเนี่ยจะมีขนาดใหญ่นะครับ
ไม่ได้ไม่กินเลย
ขนาดใหญ่ค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะครับอ่าอันนี้ครับคืออาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้พัฒนาการของเขาช้านะครับเนื่องจากว่าเขามีอาหาร อ่า สะสมมาเยอะกว่าเพื่อนนะครับก็เลย พูดง่ายก็คือมีบุญมีบุญกว่าปลาชนิดอื่นนะครับเนื่องมาจากว่า อันนี้อันนี้เป็นตำนานนะครับผมก็เคยฟังคนเฒ่าคนแก่นะครับทางอีสานเขาเล่าให้ฟังนะครับว่า
ปกติไม่เสีย เออ เออสีเดี๋ยวคน
ถ้าจะหากลุ่มปลาเวียน
ก่อน ก่อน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 
โดยเฉพาะปลาเวียนนะครับ ให้ไปหาจุดที่นะครับอันนี้คือคือเขาเล่านะครับก็ท่านอาจจะใช้วิจารณญาณในการรับฟังก็ได้นะครับผม เขาบอกว่าปลากลุ่มนี้ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเฝ้านะครับเป็นปลาที่เฝ้าปากถ้ำทางเข้าออกของ เขาเรียกว่าถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านคือของพญานาคนะครับที่เขาเข้าออกมาเพื่อที่จะ
เห็นไหมสีมันสวยเลยดูนะ
บำเพ็ญเพียรบารมีอย่างเช่นมาทำบุญหรือว่ามา ชมมหรสพของ ของคนที่อยู่บนบน ผิวโลกนะครับ ปลากลุ่มนี้ส่วนใหญ่ก็จะเจอนะครับเจอจะวนอยู่ตรงถ้ำนะครับจะเป็นฝูงถ้ำ
นะสีเหมือนเดิมนะ
ซึ่งแต่ก่อนเนี่ย
อืม โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์ศักดิ์สิทธิ์นะ
มันจะมีกลุ่มปลาพลวงนะครับพลวงหินปลาเวียนแล้วก็ปลาบ้านะครับจะมีอยู่สามชนิดนะครับที่ไปเฝ้าปากถ้ำนะครับ
ไม่เสียเลยอ่ะ แต่ไม่ได้เป็นไรเลยอ่ะ
ซึ่ง
อ่าเห็นไหม
ชาวบ้านที่เอาปลากลุ่มนี้มากินส่วนใหญ่นะครับเขาบอกว่าส่วนใหญ่
เมื่อกี้มันโดนดินโดนอะไรมา
ก็จะเสียชีวิตหรือไม่ก็กลายเป็นบ้าเขาก็เลยตั้งชื่อปลาว่าปลาบ้านะครับ
น่ะเห็นไหม ไม่เสียได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ติดร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ปลาพลวงปลาโพรงนะครับปลาโพรงปลาเวียนนะครับซึ่งซึ่งปลากลุ่มนี้นะครับเมื่อสิบปีที่แล้วก็คือ
นะต่อไปนะ
ไม่มีใครเอามากินหรอกครับ
ได้
นะครับคือกินแล้วก็คือยังไงคุณก็ต้องเมา
ไม่เสียไฟปกติเลย
ถ้ากินหนักก็คือบางครั้งก็อาจจะต้องเสียชีวิตนะครับนี่คือเรื่องจริงนะครับ
ผลโทรศัพท์ยันมา
ผมก็เข้ามาน่านตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับปลาเวียนสมัยก่อนนี่เยอะมาก
อ่า
ตัวปลาเนาะอาจารย์
นะครับก็คือ
ใช่ใช่ใช่ครับ
พอจับได้ก็คือโยนทิ้งอย่างเดียวเลยครับเพราะว่ามันมันเอาไปทำอะไรไม่ได้นะครับถ้าถ้าดักแน่งติดนี่ก็โอ้โหครับตัวหนึ่ง
เออ ที่ผมจับผมผมขอถ่าย
ไม่ใช่โลสองโลครับตัวหนึ่งบางทีสี่ห้ากิโลคือแน่งที่เขาดักเอาปลาอื่นมาลาบเนี่ยก็พังหมดนะครับงั้นชาวบ้านเจอก็คือทิ้งนะครับถ้าท่านมาดูตามวังปลาต่างๆในพื้นที่จังหวัดน่านครับช่วงปี
เนี่ยดูในกล้องมันเบอร์ เสียอะไร
สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับท่านจะเจอปลาเวียนไซส์นะครับไซส์ก็คือผมมองน่าจะร่วมๆสักสามสิบห้ากิโลขึ้นนะครับแต่พักหลังเนี่ย ปลากลุ่มนี้หนึ่งผมอาจจะ คาดการณ์ว่าเขาอาจจะเสียชีวิตหรือเสียคือตายไปอ่ะเพราะหนึ่งด้วยอายุไขเขามากกว่านะครับแล้วก็
ดีหมดเลย
มันเริ่มมีการปลูกข้าวโพดเพิ่มขึ้นนะครับก็ อาจจะมีผลกระทบจากเรื่องของสารเคมีที่เข้ามา ทำให้ปลากลุ่มนี้นะครับตายบ้างนะครับแล้วก็
อืมดีหมด
พอมาพักหลังนะครับก็เริ่มเริ่มเอา เอามาเลี้ยงในบ่อนะครับพอเอามาเลี้ยงในบ่อเนี่ยมัน
เอาเอาโทรศัพท์จำวางไว้ก่อน
มันไม่มีพิษนะครับก็พอเราตามเข้าไปดูจริงๆครับปรากฏว่าที่ผมบอกครับว่า
ไม่ใช่อาจารย์จะให้ดูหิน เออต๊อบต๊อบอย่าอย่าอย่าไปฉีดไฟเลยไปไปนั่งฝั่งโน้นสิไล่ไล่กลับท่อมา
ปลากลุ่มนี้ส่วนใหญ่นะครับถ้าเราไปหาเนี่ยให้เราไปหาใต้ต้นมะเดื่อนะครับที่มันที่มัน
ไล่กลับท่อมา โอ้หินเนี่ยห้าสิบวัตต์นะ
โอนเอียงเข้ามาในน้ำนะครับ ที่กิ่งมันโน้มเข้ามาในน้ำนะครับ
ตั้ง โอ้นึกสภาพ
มะเดื่อแล้วก็พวกลูกกระลูก กระเบ้าอะไรเนี่ยครับผมคล้ายลูกกลอยนะครับปรากฏว่าปลากลุ่มนี้ชอบมากนะครับ
เสีย
แล้วพวกปูแล้วเวลาเขาไปตกปลาเนี่ยเขาจะใช้ผลไม้ตัวนี้ในการล่อปลานะครับก็ติดจริงนะครับแต่เผอิญว่าแต่ถ้าเกิดเอามากินเมื่อไหร่ครับก็คือ
ต๊อบต๊อบฉีด ฉีดตะกอนได้เลย เออไล่ไล่ตะกอน นะครับแต่ถ้ามัน
แน่นอนเมาเมาขนาดไหนครับถ้ากินเป็นลาบดิบ
มัน ติดอะยังไงตะกอนยังไงมันก็มันก็ไม่ตายหรอกมันตายตะกอนแล้ว
นะครับ ลาบดิบเนี่ยท่านกินไปประมาณหนึ่งช้อนนะครับหนึ่งช้อนหนึ่งถึงสองช้อนเนี่ยท่านเข้าโรงพยาบาลได้เลย
อย่างนี้ ต้น
นะครับถ้าเข้าไม่ทันก็คือตายนะครับอันนี้คือผมต้องต้องเตือนนะครับผมต้องบอก
ตับไล่ตับไล่มาเลย
เกษตรกรก่อนนะครับว่า เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดนะครับเกิดเมื่อปีเนี่ย
ตอนนี้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะผมมองเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
เมื่อต้นปีนะครับที่ พื้นที่บ้านห้วยหาดนะครับก็คือเกษตรกรก็ไปได้ปลามาครับไซส์สามกิโลก็เอามาลาบนะครับ
เออตับฉีดไล่มาเลย เอาเอาไม้ ล็อกติดกับไฟครับ
ลาบเสร็จนะครับกินยังไม่ถึงสิบห้านาทีครับก็คือมีอาการอาเจียนแล้วก็ต้องนำส่งโรงพยาบาลนะครับอันนี้เกิดเยอะเลยนะครับผมก็ฝากระมัดระวังหน่อยนะครับเกี่ยวกับกลุ่มปลาต้นน้ำนะครับถ้า
ฉีดได้ครับฉีดได้ เอา อ่า ยังยังครับไม่เสียถ้าเสียมันเป็นสีขาวครับ
ถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับผมว่าผมก็ไม่แนะนำนะครับ
ต๊อบต๊อบฉีดให้มันตะกอนแล้ว
ให้ไปทานนะครับ ถึงแม้ว่า คนในพื้นที่เขากินลาบปลาได้แล้วไม่เป็นไรครับแต่ว่าถ้าท่านเป็นคนนอกพื้นที่แล้วท่านไม่เคยรับประทานพวกลาบปลาดิบอันเนี้ย
เองข้ามบ่อนู้น
แนะนำนะครับคือหลีกเลี่ยงเลยดีกว่าถึงแม้ว่าท่านจะเอาไปคั่วให้มันสุกก็แล้วแต่
เออฉีดฉีดไล่มันไป
นะครับแต่พิษยังคงอยู่นะครับที่ผมพูดคือว่าหนึ่งผมลองมาหมดแล้วครับแล้วผมก็
อืม เออเนี่ย ไม่เสียไม่นึกไปหมดอะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อะ
มีอาการแต่ทีนี้ว่าเรารู้วิธีการแก้ไขนะครับแล้วก็ ใช้ยาสารพัดพิษนะครับก็ถุงละสิบบาทก็กินเข้าไปก็หายอ่านะครับผมอันนี้ถ้าในกรณีที่ว่าท่านต้องลองเก่งไปอะไรแล้วก็ เกิดเพื่อนชวนทาน
คือน้ำน้ำเชื้อดีขนาดนี้แล้ว
ปลาย่างนะครับผมแนะนำเลยนะครับเพราะไม่จำเป็นยาเลยนะครับนะครับว่า
มันไม่มี แต่เพียงแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลามัน
อันนี้คือผมลองเฉพาะปลาพลวงกับปลาเวียนนะครับแต่ปลาอื่นผมก็ไม่เคยลองครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ
เออมันมันตามมันจะเป็นตามระยะเวลา
ดีที่สุดก็คือว่าท่านอย่าไปรับประทานเลยดีกว่าครับปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่านะครับแล้วเราค่อยกลับมากินปลากระป๋องแทนนะครับจะปลอดภัยกว่าเยอะนะครับผม อ่าอันนี้คือเรากำลังเอาเอาตัวสายยางน้ำนะครับฉีด
เอออย่างเงี้ยอย่างนี้ครับเปลี่ยน
ฉีดพริกไข่เขานะครับ
อ่าทางนี้คือไข่เละไข่เปลี่ยน
อ่าฉีดพริกไข่นะครับพอเขาเริ่มเขาเริ่มเห็นลูกตาอ่าแต่มันจะมีปัญหาอย่างเดียวครับตอนที่ราลงเนี่ยครับพอพอลูกปลาเริ่มมีลูกตาสองสองจุดดำๆนะครับแล้วราขาวลงเนี่ย ตายหมดเหมือนกันครับ อ่าตอนนี้ก็คือบ่อนี้นะครับมีเริ่มมีลูกตาแล้วนะครับแล้วก็เริ่มมีตัวราขาวบางจุดเข้ามาอีกแล้ว
ยังใบเกลียวอยู่
อ่าซึ่งถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็คือน่าจะหมดบ่อครับไม่น่าจะเหลือนะครับเท่าที่ดูแล้วลักษณะเป็นงี้นะครับคือ
ยายแดงนี้
อ่าถามว่ากันได้ไหมราขาวกันได้ครับก็คือใช้ยากลุ่มที่ใช้ในกุ้งนะครับพวกยาแต่แต่ปัจจุบันยากลุ่มนี้มันเป็นยาต้องห้ามนะครับพวกเอ่อเทปเล่นนะครับเทปเล่นก็แก้ได้นะครับพวก เอ่อ ฟูลาซานอย่างนี้ครับถ้าเป็นฟูลาซานนะครับที่เราใช้ในกุ้งในการขนย้ายกุ้งอันนี้ใช้ใช้ดีเลยครับแต่ว่ามัน
เองไปอย่างเดียว แล้วแล้วก็
คือเราใช้ไปครับน้ำตัวนี้เราก็ปล่อยลงสู่แม่น้ำนะครับสุดท้ายมันก็ไปสะสม
หันกล้องมานี่นะ
ที่ตัวปลาที่อยู่ในแม่น้ำนะครับซึ่งถามว่าเราอาจจะได้ปลาเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับแต่ว่า ผลกระทบที่มันเกิดต่อเนื่องนะครับเกิดกับปลาที่เกษตรกรซึ่งเขาเองก็ไม่รู้อิโนอิเน่ครับต้องมารับผลกระทบ ส่วนนี้เราก็เลยตัดสินใจว่างั้นเราก็ไม่ส่งเสริมหรือไม่ให้ถ่ายทอดองค์ความรู้นะครับ
กวางได้เหรอ
ให้กับเกษตรกรดีกว่านะครับเพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นผมมองว่าเป็นเป็นความรับผิดชอบของนักวิชาการอีก อีกจุดหนึ่งนะครับที่เราเองก็ต้อง ใส่ใจในส่วนนี้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็นะครับ ก็ฝึกเกษตรกรนะครับก็คือทำให้เขาดูก่อนนะครับคือ เขาจะทำบางทีเราก็บอกเขาก็ไม่กล้าทีนี้เราก็ต้องมาสาธิตนะครับสาธิตให้เขาเห็นก่อนนะครับ ปีนี้ทางพื้นที่อำเภอบ่อเกลือใต้นะครับเราก็ใช้บ้านนาขวางนะครับเป็นจุดสาธิตแล้วยังมีอีกหลายที่นะครับที่เราต้องดำเนินการ ฝึกเกษตรกรนะครับซึ่งซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแล้วก็มีเนื่องมาจากว่ามันมี ค่าใช้จ่ายในการเดินทางเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับค่าใช้จ่ายก็คืออย่างค่ารถที่เราเข้ามาพื้นที่แต่ละรอบนะครับก็ต้องจ้างมาจ้างเหมามาเป็นรถกระบะนะครับก็ อยู่ที่วันละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับนี่คือรวมค่าน้ำมันหมดแล้วนะครับก็คือ ถามว่า สองพันห้าร้อย บาทก็คือไม่จำกัดเวลาครับยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยแล้วก็คนขับก็ต้องลงมาช่วยเราทำงานด้วยนะครับอันนี้ก็คือ เป็นข้อตกลงเบื้องต้นก่อนนะครับแต่ว่าเราเองก็เลี้ยงข้าวเขานะครับเกษตรกรก็เลี้ยงข้าวบ้างนะครับเพราะว่านักวิจัย หรือว่าอาจารย์ของ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลก็เงินเดือนไม่ได้แตกต่างจากตำรวจนะครับเงินเดือนก็พอๆกันนะครับ
โอเคค่ะ
แต่ก็พอจะเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้หนึ่งคนนะครับลูกหนึ่งคนเมียหนึ่งคนนะครับถ้าเลี้ยงมากกว่านี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าหลวงเขาให้ค่าใช้จ่ายไปแค่นี้นะครับถ้าจะเลี้ยงเมียสองคนนะครับหรือว่าลูกสักสามสี่คนท่านก็ต้องหาเพิ่มอีกนะครับผม อ่านะครับอันนี้ก็คือเราวันนี้เราเพาะอยู่ทั้งหมดสามบ่อด้วยกันนะครับ อ่าเป็นการฝึกปฏิบัติการนะครับฝึกปฏิบัติการคือสอน ตัวแทนเกษตรกรอำเภอบ่อเกลือจำนวนสิบท่านนะครับคือสิบท่านที่ ที่เราคาดหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าสิบท่านนี้นะครับจะช่วยในเรื่องของการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในอนาคตนะครับโดยที่ว่า เราเองก็ลด ลดบทบาท นะครับแล้วก็ต้องส่งตัวองค์ความรู้นะครับตัวนี้ให้กับตัวเกษตรกรต่อไปนะครับ
มันก็ทำได้ไหม มันก็ทำของมันได้
อันนี้เป็นไข่ครับที่เอาขึ้นมาดูแล้วปรากฏว่าโดนราขาวกินหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไข่กำลังไข่กำลังจะเริ่มแบ่งเซลล์ครับก็เริ่มมีลูกตาแล้วครับแต่ว่า
โอ้ยแค่
ราขาวเจาะหมดทุกอันนะครับ
เยอะ
อ่า ก็บอกบอกเกษตรกรเขานะครับว่ายามีนะครับยาถ้าคุณจะใช้ได้นะครับแต่น้ำตัวเนี้ยคุณจะต้อง
จับ ตรงตรงตรง เนี้ยตรงนี้นะ เอาตรงๆนะ
หาพื้นที่ปล่อยที่ว่าไม่ปล่อยลงสู่แม่น้ำนะครับซึ่งเกษตรกรเขาก็เข้าใจนะครับ
จับจับเนี่ยจับเลยแล้วหันมาเนี่ย
อ่าเดี๋ยวอีกรอบอีกรอบหนึ่งนะครับเราจะดำเนินการเพาะขยายพันธุ์
ขึ้นมาก่อนเห็นไหม
ปลาเวียนอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งอาจจะเป็นประมาณนะครับ
มันเช็ดดีฮะ
ต้นต้น วัดสักวันที่สองหรือสามนะครับเดือนตุลาคม
แน่นเลยไหมไง
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเราจะเริ่ม เริ่มเพาะอีกชุดหนึ่งนะครับซึ่งคาดว่านะครับปลาบ่อดินน่าจะได้บ่อชุดสุดท้ายนะครับ
มันหลอก เหลืองเฉยเลยนะ โอ้โหเนี่ยของแท้
แต่ว่าถ้าเป็นปลาในพื้นที่ลำน้ำธรรมชาติต่างๆนะครับเช่นลำน้ำว้าลำน้ำยาวเนี่ย
ไข่มันสีส้มทำไมกล้องมันหลอกเราวะฝน
ปลาจะยังคงไข่นะครับจนกระทั่งถึงประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะครับ
นวดอะกล้องสิ
อ่านะครับมันจะทยอยไข่แต่ทีนี้ว่าปัญหาเรื่องของปลาในธรรมชาติเนี่ย
อันนี้ดีครับ มันเห็นไหมมันเริ่มเป็นจุดดำๆไอ้ดำๆสังเกตที่ลูกตามัน
อ่า ถ้า
เห็นไหม
หลังจากนี้อีกประมาณสัก
คุณเห็นไหมลูกตาดำ
ไม่ผมว่าสิ้นเดือนตุลาเนี่ยนะครับ
ๆอ๋อเออ
สภาพอากาศนะครับจะเริ่มหนาวเย็นแล้วอ่าอันนี้คือมันเป็นผลกระทบที่ว่า
เนี่ย ไอ้ที่ ที่ลูกตาดำๆอ่ะจุดสีดำๆอ่ะ
ทำไมเราไม่ไปจับปลาจากธรรมชาติมาเพาะนะครับเพราะว่าหนึ่งอากาศมันเย็นที่บ่อเกลือนะครับก็คือถ้าเย็นก็คืออยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ องศาเซลเซียสนะครับ อ่าท่านนึกสภาพดูเองแล้วกันนะครับขนาดบนบกเนี่ยยังยืนไม่ได้ครับถ้าท่านลงน้ำไปเมื่อไหร่นะครับแล้วอย่าลืมนะครับว่าถ้าเป็นอากาศหนาวอย่างเงี้ย
ของบุญนะก้า
ปลามันจะอยู่ในโพรงโพรงหินหรือโพรงถ้ำที่อยู่ใต้น้ำนะครับถามว่าหาเจอไหม
ล้างออก
เจอครับแต่ยากมากๆโอกาสที่จะเจอยากมากท่านต้องดำน้ำนะครับตลอดทั้งคืนแล้วปลาพอเข้าสู่ ฤดูหนาวนะครับซึ่งเนื่องจากว่าปลาส่วนใหญ่มันเป็นสัตว์เลือดเย็นนะครับมันจะไม่ออกมามาหากินนะครับจนกระทั่งว่ามันจะออกมาแค่ผสมพันธุ์แล้วก็วางไข่แล้วก็กลับไปที่เดิมนะครับผมก็สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือ หรือที่เราเรียกกันในนามของวชนะครับที่ได้ ให้งบประมาณ ในการทดลองวิจัยนำร่องเรื่องของการเพาะขยายพันธุ์กลุ่มปลาเวียนและก็กลุ่มปลาพลวงหินนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับทีมงานจาก บ้านนาขวางตำบลบ่อเกลือใต้อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนะครับแล้วก็ทีมงานทาง ตำบลภูฟ้าอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนะครับที่
ไม่ มันเหมือนปกติเลยเหมือน
มีส่วนร่วมนะครับในการขุนเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ปลาเวียนนะครับจนกระทั่งว่าทำให้เราประสบความสำเร็จนะครับในการเพาะขยายพันธุ์ แล้วก็ได้ condition ที่ชัดเจนนะครับว่าถ้าจะเพาะปลาเวียนนะครับท่านต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างกับกับปลาพลวงหินนะครับ
เออ ทีนี้เห็นไหมคือมันมีรอยคราบ
อันนี้เรากล้ายืนยันนะครับว่า องค์ความรู้นี่คือสำเร็จแล้วก็พร้อมที่จะถ่ายทอด
เห็นเนื้อเห็นไหม
นะครับให้กับกลุ่มเกษตรกรนะครับที่สนใจที่จะ
ข้างในเป็นเหมือนกับ งูมันพันอยู่อ่ะ
ทำเกี่ยวกับกลุ่มปลาตัวนี้นะครับในรูปแบบของปลาสวยงามธรรมชาตินะครับผม
อ่านะครับมีหัวเนี่ยอ่าดูหัวไอ้ดำดำ
อยากแนะนำให้ท่านทำในรูปแบบของปลาสวยงามธรรมชาตินะครับเนื่องจากปลากลุ่มนี้ส่วนใหญ่นะครับมี
มีดำๆอยู่ใน ตามเริ่มเริ่มสร้างแล้ว
รูปร่างรูปลักษณ์ที่ค่อนข้างจะสวยงามนะครับอันนี้ขนาดเรายังไม่ได้เอาไปปรับปรุงอาหารเขาก็ไม่ได้สมบูรณ์นะครับเขาอย่างขนาดนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
แน่นตึกเลยนะ เริ่มแล้ว มันยังเป็นปกติอยู่เลย ฉีดล้างสักหน่อยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เริ่มแล้วแต่ว่ามัน